ได้ไหม
ไม่เครียดนะพี่
ได้จริงนะพี่
พี่พูดหน่อยเครียดไหมครับ
สัญญานะพี่
เนี่ยเขาบอก300รัวๆเลยดูดิ
เอา 300ไป 300 ไป
300แล้วนะ เอาโอเค
300
เอา300ไป
300 จะได้แบบว่าเพื่อนๆจะได้กดกันได้เลย
ไหนๆก็ไหนๆละ
300ได้อะไรยังไงบ้างครับย้ำอีกทีครับเจ๊แวว
ก็ได้2 กล่องค่ะ2กล่องเลยแล้วก็ไปเที่ยวสำเพ็งนะคะเดี๋ยวมีของแถมอุ้ยลืมไป
ไม่มีของให้
<laughs> มีของแถมให้ต่างหากแล้วกัน
เดี๋ยวคืนนี้เตรียมไปสำเพ็งเลยผมก็งงสำเพ็งมีอะไรผมจะได้ลองไปดูด้วย
มาเลยมาเลย บอกว่ามาจากโปรไลท์เจนนี่แล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวให้อ่ะ
อันนี้กินแล้วทำให้แบบมันมีไอ้นู่นไหมแบบอะไรนะใน เอ้ยมันพูดยากไว้แต่คือว่าเอาไปกินแทนน้ำอัดลมได้ไหมผมอยากรู้
มันพูดยากไงมันพูดยากไง ได้ค่ะได้
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพื่อนๆ
ทานได้ทุกวัน
ไปชงในน้ำเย็นๆนะตัวนี้ถือว่าใครชอบน้ำอร่อยอร่อยเย็นๆแบบนี้นี่ไม่ต้องลองผมกิน
คุณลองเลย
มารัวๆเลย
เปล่าๆกินแล้ว
จัดไปครับคุณแน็กครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เริ่มมาแล้วคุณแม่เดี๋ยวก็ยืนยันแป๊บ
เพื่อน
จัดโปรคุ้มนะครับจัด
เดียวค่ะ
ๆนี่
โปรดีมากครับผม
ฮอตวันละ
ฟังเชื่อลองเชื่อใจไอ้หนูแน็กมาดูหน่อยนะเพราะว่าแน็กกินบางวันที่เขาส่งมาฟรีจริงๆนะก็คือตัวนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่าคือเพื่อนๆอันนี้ชงไปกี่ซองเนี่ยมันเข้มข้นอร่อยมากเลยนะ
ครับผม
สนิทกับอย.
ซองเดียว
นะเราเนี่ย
ใช่สนิทกับออยอยู่โดนทุกวัน
ซองเดียว หน้าใสก็เพราะกินกูต้าเนี่ยแหละค่ะ
ผมแล้วตัวเนี้ยเจ๊รู้เปล่าถ้าน้ำแข็งมาใส่เนี่ยอร่อยชื่นใจเลยนะเจ๊มีน้ำแข็งพกมาด้วยไหมวันนี้
หน้าอ่าฮะ งั้นต้องเอามาเอาไม่มีต้องมาต้องทีมงาน
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวผมซื้อให้ตัวนี้นะครับคือใครอยากกินให้สดชื่นนะครับคุณใส่น้ำแข็งเพิ่มเข้าไป
มีไหมคะ
เดี๋ยว
ไอ้แจ็ค
ผมจัดเลย
ผมบอกไอ้แจ็คเดี๋ยวลองผสมแก้วใหม่เลยผมบอกเลยว่ามันอร่อยแล้วถ้ายิ่งกินสดชื่นนะใครแบบว่าติดน้ำอัดลมคุณกินนี่แทนได้เลยเพราะว่ารสชาตินี่อร่อยอร่อย
ได้ครับ จ้า
แล้วถ้าสมมติว่าติดแฟนล่ะ
อร่อยมาก
ถ้าติดแฟนทำไง
เฮ้ยแน็กติดแฟนทำไง
ขอโทษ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 
ทำไงทำไง
มุกยากมากเลยอันนี้ไปต่อถูกมันต้องเน้นว่าอะไรนะ
ขอโทษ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 เพราะ เอาเพราะพี่ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับผม
มาริโอมา4 ทุ่ม
นั่นแหละแฟนหนู
แล้วเดี๋ยวพี่เอาจันจิออกไปหน้ารปภแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูโอนให้
จบแค่นั้นแหละ
ลองดูลองดูใส่น้ำแข็งนะเย็นๆ
พี่โอน่ารักมากเลยนะเพื่อนๆพี่โอผมนี่ไม่สู้พี่โอจริงผมรัก
พี่คิดว่าพี่กับพี่โอใครหล่อกว่า
ไอ้แน็กก็หล่อคนละสไตล์แน็กก็หล่อ
พี่โอตั้งแต่เด็กแล้ว
เนี่ยหล่อแบบฝรั่ง
โอ้โหแล้วพี่โอไม่โคตรฝรั่งนะฝรั่งเลยเหรอ
เนี่ยชาวเน็ตคอมเมนต์มาว่าหล่อแบบหน้ามีอะไรด้วย
เฮ้ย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 
โอ้ได้อ๋อคือมีคุยกันคุยอะไรกันด้วย
ใช่อ๋อ
มาเลยขอน้ำแข็งค่ะ
อุ้ยใส่น้ำแข็ง
มา
มาแน็ก
ได้
แล้วจ้า
มาแน็กมา
คือพ
สีก็สวยกลิ่นก็หอมหวานนะคะละมุนค่ะกลิ่นละมุน
อใส่มึงลองกิน
ได้ครับ
ละมุน
พอใส่น้ำแข็งปุ๊บ
เพื่อน
ทำให้ผิด
นะเพื่อนสดชื่นเลยพูดอร่อย
ราคากาแฟมาหรือยังคะ
มายัง
ราคามายังจ้าราคา
กาแฟมายัง
ถ้าราคามาลูกค้าพร้อมยืนยันนะ300อ่ะ
นี่ดูที่แปะแป้งไปดูเงาหล่อ
นี่หนูหยุดเวลาให้หนูนะ
แป๊บนึงให้ทำราคา
สวยเลย
หยุดให้กับคุณ
300
ได้เจ๊ทำเลยนะผม
เก้าแม่แววเลย
แม่แววสำเพ็งไงแม่แวว
เอส ทำราคา300เลย
แม่แวว
แม่แววเจ๊แววเลยเป็นไง
วันนั้นน่ะ ที่ไปเดินซินทรัลกับหนูเจอแกไง
กาแฟ
ไปสำเพ็ง
กาแฟ
เจ๊แววอยู่สำเพ็ง
300เลย 300หมดเลยก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊แววดีๆ
ไม่ได้เด็
ได้302 ตะกร้า
แป๊บ ขอปรึกษาแป๊บนึง
เอากาแฟ300ไปเลยไป
โอ้โหเจ๊แววไม่ไหวแล้วเจ๊แววขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรเอาหน้าไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยโอ้โหเจ๊แววหน้า
ใจใหญ่ใจใหญ่เอาหน้าไปก่อน
เจ๊แววแล้วเจ๊แววได้ออกทีวีสบายแล้ว
300 ได้ออกทีวีมีตังค์แล้วตอนนี้พอละ
เจ๊แวว 100 ไปหรือ100
อุ้ย
อ๋อ
อย่านะพี่บ้าจี้นะ
เจงลุงนะ
เอา
เจ๊
น้ำมะพร้าว
300 ไป
ลุง
ใครอ่ะน้ำมะพร้าวนี่อร่อย
2กล่องนะ
จริงๆอร่อยน้ำ
ใส่
เฮ้ย
มะพร้าว
ไปเลยใส่ไปเลยมาแล้วยัง
พอใส่น้ำแข็งก็ดีว่ะ
ดูดิ
ตะกร้ามายัง
เซลโครงการอะ
บัตรเซล
ไม่ใช่น้ำมะพร้าวนี้อร่อยจริง
เอามายังตะกร้ามายัง
โอ้โหสเปคไอ้แน็กเลยนะอย่างนั้นน่ะสเปคไอ้แน็กเลยนะใช่ป่ะ
จริง ครับผมครับ ใช่ครับ
เซลโครงการที่นี่
มึงซื้อบ้านเขาสิ60 ล้านอ่ะมึงไหวไหมล่ะ
ทำได้ยัง
ถ้าไม่ได้เงินหายไหวอยู่
อ่ะอีก1 นาทีค่ะน้องเจนนี่
โอเคอีก1 นาทีคูปองมา
อีก1นาทีค่ะรอกดรัวๆเลยนะคะ อีก1 นาทีค่ะรอกดรัวๆเลยนะคะโอ้โหอันนี้
เจ๊แววใส่น้ำแข็งก็ดีว่ะ
แม่เอาให้ยอดแตกเลยนะ
อร่อยไหม เออทะลุไหลเลยค่ะต่อบัดนี้
แม่ต้องเอาหน้าก่อนแม่เข้าใจไหม
เอา หน้าก่อนไงก็ฟังแจ็คไง เออต้องฟังเชื่อฟังน้องๆนะคะ
แม่ลดไปเลยเพราะว่าแม่จัดโปรดีๆไปเลยอยู่ที่แม่
เอออีก1 นาทีค่ะ300
แล้ว เพราะบอก
บาทรัวๆไปเลย
ตัวนี้ขออีกทีนึงครับมีสรรพคุณอะไรบ้างไอ้วิตซีตัวนี้เวลากินเนี่ย
พูดเท่าที่พูดได้นะครับเชิญ
หน้าใสนะคะหน้าใสบำรุงร่างกายพูดได้ไหม
อุ้ยได้ใส่พูดได้เหรอครับเนี่ย พูดได้ไหมเนี่ย
หน้าดีหน้าดีอ่ะ
อ่
มันจะค่อยๆสว่างกระจ่างใส
อ่ะ ถ้าผมพูดว่าคือด้วยถ้ามีแบบจริงตัวนี้เพราะตัวนี้เจนนี่ต้องดูตรวจสอบมาทุกอย่างหมดแล้วคือถ้าเป็นวิตซีจริงเนี่ยมันช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยคือ
ผิวพรรณดี
ดี
สดใสค่ะ
นั่นอ่ะ
ตอนนี้เราเริ่มเซ็นสัญญาทุกแบรนด์ก็คือแบรนด์ไหนที่ใส่สารอะไรเงี้ยเราปรับ100 ล้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบรนด์ไหนที่เขาไม่จริงเขาไม่มานั่ง
ใช่ใช่ใช่
โดนเลยนะโดนเลยนะ
ไลฟ์ตรงนี้แล้ว
เพราะว่าไม่ได้นะมันเสี่ยงไม่ได้เดี๋ยวคนซื้อไปแล้วรู้สึก
ถูกมันอันตราย
เฮ้ยมีคนพิมพ์ชื่อเจ๊แววด้วย
ผิดหวัง
เอาเขารู้จักด้วยเหรอ
อ่ะ
เอาเจ๊แวว
เจ๊แววอ่ะ
รู้จักด้วยเหรอคะรู้จักเจ๊แวว
เจ๊แววเจ๊แวว
พิมพ์เจ๊แววสำเพ็งให้หน่อย
ด้วยเอาใค รรู้จักเจ๊แววสำเพ็ง
300มาแล้วกดเลย
เอามาแล้วกดได้เลยค่ะ
โอ้ ย
กดได้เลยนะคะกดได้เลยเอารัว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 
เดี๋ยวแม่ ผมไปสำเพ็งบ่อยฝากแม่ผมด้วยนะแม่ผมชื่อ
เอามา เออโทรหาเลยถามดูแถวนั้น
เจ๊จี๊ดครับผม
ถามดูแถวนั้นว่าร้านเจ๊แววไปทางไหน
อ่ะ ย้ำโปรหน่อยเจ๊แววนะครับ2
ได้ครับ
อ้าว
กล่อง300 บาทนะครับเจ๊แววจัดโปรให้
300 บาทค่ะกดรัวๆเลยนะคะกดรัวๆเลยค่ะ
กดเลยกดเลยกด
กด เลยกด
กดเลยอ้าวรัวๆรัวๆนะคะเอาฝากด้วยนะคะโอ้โ
เลยกดเลยกดเลยกดเลย
กดเลยตัวนี้ก็คือทุกเช้านะเพื่อนๆแกะซองเอาบำรุงผิวหน้าเอ้ยไม่ใช่อันนี้ก็คือนี่เลยผสมน้ำกินแบบน้ำร้อนถ้า
ห กินได้ทุกวัน
กล่องหนึ่ง
น้ำร้อน นี่คืออร่อยแบบ 100% เลย
เดี๋ยววันนี้แจกทีมงานคนละกล่องเลยเอาไง
โ
กล่องหนึ่งมีกี่ซองเจ๊แววกล่องหนึ่งมีกี่ซอง
กล่องหนึ่งมี 10 ซองนะคะนี่จะเป็น
เฮ้ย
นี่ข้าง
เฮ้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
ในเยอะอย่างนี้ และบอกก่อนนะครับว่าคือ
ระวังระวังเห็นโลโก้นะ
ซองเดียวเนี่ยก็คือโอ้ยระวังเห็นโลโก้ด้วยเพ่ราะว่าจริง
ใช มัน safe อยู่
มาค่ะ
ๆจริงๆเขามีสรรพคุณที่ว่าเราไม่สามารถ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
พูดได้
ไม่ได้ผมแม่แต่
พูดได้ไหม
มัน
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้หรอกครับ
คือพายทะลุง
พายทะลุง
พายทะลุง
เฮ้ย TikTok มันก็ผวนได้นะ
มันผวนเป็นด้วยเหรอมันจะเก่ง
มันเป็น
อันตรายอันตราย
มากเกินไปแล้ว
มันรู้หมด ฝ้าเพดานอะไรมันเข้าใจหมดอ่ะ
เอาพายทะลุง
เฮ้ย พอลดราคาจะแตกแสนแล้ว
เฮ้
เฮ้ยโอ้สุดยอด
เฮ้ย
ยได้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
เจ๊แวว เจ๊แววร้องเพลงสไตล์ไหนส่วนใหญ่ชอบร้องเพลง
โอ้ชอบแนวร็อกเลยอ่ะเฮ้ยทำไมรู้เนี่ย
อุ้ยเจ๊
แต่เวลารู้ก็บอก
ทำไมรู้
ดูออกไปคาราโอเกะอะไปคาราโอเกะบ่อยใช่ปะล่ะ
ใครบอกใครบอก
ไอ้เจ้ามันคือเจเวลยัวสัว
โยสวัส
จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่โป่ง
เจ๊ขอเพลงร็อกสักเพลงหน่อย
เอาได้มันต้องมีเพลงด้วยไม่ใช่เหรอมันต้องมีเสียง
ระหว่างขอเพลงร็อก ระหว่างมีเสียงดนตรีเนี่ยเพื่อนๆ
แล้วใครขอเนี่ยถามหน่อย
กดซื้อ
นี่ไง
เหรอ
ไม่เขาพิมพ์มาเจ๊แวว
เขาพิมพ์มาเหรอรู้ด้วยเหรอ
อุ้ย
เจ๊แววอายุเท่าไหร่มีคนพิมพ์ถามเจ๊แวว
อ๋อ 55แล้วจ้า
โอ้โหนึกว่า 18
โอ้
และวากด้วยไหม
นี่ก็ทานกาแฟทานในพวกกูต้านี่แหละหน้าจะได้สดใส
เจ๊แววโสดหรือเปล่า
โอน
โอ้
ไม่ผมนี่ยิ่งชอบอยู่ด้วยนะไม่ได้นะไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เลยนะโอ้ผมนี่
คู่จิ้นใหม่
เจ๊แววอย่างเงี้ย
ชาลีเวล
ชาลีแวว
เขามีแต่ชาลี
ทำ VS VS VS
นี่ชาลี
เจ๊แววเอาย้ำโปรยจริงเจ๊แวว
อ้าว1 2 2 1แถม1นะคะ300 บาทนะคะตอนนี้เอากดเลยค่ะกดเลยค่ะ
จบเลยอันนี้โปรสุดๆแล้วเจ๊แววให้ละ
ตอนนี้เหลือเวลา3 นาที 19 วินาทีค่ะ
เอารีบกดนะคะลองไปชิมดูแล้วก็กูต้าวิซีด้วยนะคะมีสองอย่างนะตะกร้ามี2ตะกร้านะ
รีบกดเลย
คือ
คะลองดู
ปกติเกือบ 500 บาทอะวันนี้เจ๊แววจัดเต็มครับผม
490เหลือแค่300 บาทลดไป200ให้ชิมค่ะเอานี้ให้ชิมแล้วก็
ให้ชิมก่อนนะ
บอกได้ไหมถ้าไปที่นู่นแล้วก็มีหน้าร้านด้วย
เอาจริงเอาจริงผมเอาครับ
บอกได้ปะ
บอกได้บอกได้
ผมพูดเลย
ไม่เขาไม่ให้พูด
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่
อ๋อไม่
ไม่พูดไม่
แต่ว่า
พูดโอเคผมไม่พูดแล้ว
พูดเดี๋ยว
เอาแค่ว่าเจ๊แววสำเพ็งก็ได้ค่ะไปที่ร้านนะไปที่ร้านโอ้ยลืมอีกแล้วนะมาได้เลยนะคะเอา
ถูกต้อง
ร้าน TikTok ไง
ร้าน TikTok นะคะไปกด TikTok ได้เลยนะ
ซื้อที่นี่เท่านั้นซื้อที่นี่เท่านั้นนะครับ I love TikTok I love TikTok
I love TikTok
วันนี้ซื้อในนี้
เจ๊แววพูด I love TikTok ก่อน
I love TikTok I love มันมีผลด้วยเห
I love เจ เวล
มี
รอไม่มีเหรอ
มี
ไม่แต่รู้ป่ะแต่ก่อน
I love เจ๊แวว I love เจ๊ แวว
I love เจ๊แววก็ได้เอา
ผมทันยุคมีจริง
เมื่อวานนั่งถามทีม TikTok เขาบอกไม่มี
ผมทันยุคมีจริงผมพูดจริง
เขาห้ามชี้นำออกไปซื้อที่อื่นเขาให้ซื้อได้เฉพาะที่
ผมทันยุคมีจนกลาย
เอา
นี่เท่านั้นครับ
เป็นพูดแล้ว
อยู่ในอยู่ซื้อที่นี่แหละค่ะซื้อในตะกร้า TikTok นี่นะคะเอามา
เขาพูดถึงไปซื้อที่อื่นไม่ได้ซื้อที่นี่เท่านั้น
600 บ้านแล้ว
600 บาทแล้วเจ๊แวว
600บ้านแล้วค่ะเอามาค่ะ
มา ในขอย้ำอีกทีทั้งสองอย่างนี้ซื้อไปพร้อมกันได้เลยนะครับเพราะว่าคุณดื่มกาแฟตอนตื่นแล้วก็สามารถดื่มนี้สดชื่นตอนเที่ยงได้ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่
ผสมน้ำแข็งปุ๊บอร่อยป่ะแจ็คลองบอกเพื่อนไปห้ามโกหกนะอร่อยจริง
คือต้องบอกว่าพอผสมน้ำแข็งเนี่ยมันมีรสชาติความอร่อยเพิ่มขึ้น
มันสดชื่นมันสดชื่น
มันสดชื่นขึ้นแล้วก็พอทานปกติเหมือนที่คุณแนะนำผมเนี่ยก็อร่อยแล้วก็ลองดูแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวผมลอง
ยิ่งพอถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆเนาะแล้วได้ซดวิตามินซีอ่ะมันโคตร
ใช่ ครับ
fresh เลยนะพี่
มันไม่ได้เป็นมันเข้าไปทำงานทั้งในร่างกายเราด้วย
ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนด้วยบางทีแบบ
ใช่
ถูกต้อง
พายุอะไรเงี้ยมันก็บำรุงร่างกาย
มันจะทำให้สดชื่นขึ้นร่างกายมันก็ fresh ขึ้นมาสดชื่นขึ้นมาค่ะหน้าใส
มันทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน นิดนึง
นะคะกดเลยจะเอากาแฟหรือว่า
เป็นไงแน็ก
สุดยอดครับเจ๊
จะเอากาแฟหรือว่าจะเอาเจ๊แวว
เดี๋ยวเราเจอกันที่สำเพ็ง
เจ๊แววเจ๊แวว
ทำไม
เจ๊แววตอนนี้ราคาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคนชอบนะเจ๊แววให้ราคาดีมาก
เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเอากดเลยค่ะกดเลยค่ะลองไปชิมดูนะคะแล้วจะ ลองไปชิมดูก่อนแล้วก็จะสั่งซื้อยังไงค่อยไปกดตะกร้าเจ๊แวว
ใช่บอกเลยว่าถ้าใครสั่งไปวันนี้แล้วติดใจนะครับค่อยสั่งซ้ำ
มาค่ะ กูต้าวิซีกูต้าวิซีพิงค์ค่ะไอนี้นะคะลอง กดไปทาน
ดู ห้ามพูดห้ามพูด
พายทะลุงพายทะลุง
อ๋อ
อ่
ไปถ้าดู
รอนอนอเหรอต้องรอนอนออะไรเงี้ยนะ
ประมาณกี่ชนปลายพายทะลุงครับเวลากินไป
ไม่ถึงชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ไปแล้วมั้งเนี่ย
ช่วยให้สวมใส่เสื้อผ้าได้มั่นใจครับ
จริงๆเหรอโอ้โห
ประสาทสมรรถภาพได้มั่นใจอะไรนะ
สมรรถภาพด้วย
สวมใส่เสื้อผ้าครับสวมใส่เสื้อผ้า
ผมนี่ยิ่งขาดสมรรถภาพอยู่
สวมใส่เสื้อผ้าค่ะแม่
สวมใส่เสื้อผ้าได้มั่นใจ
เอาใส่เสื้อผ้าได้มั่นใจขึ้นอ๋อหุ่นจะดีเหมือนเจ๊แววนี่แหละ
ใช่ นะครับ โอเค
ใช่ไหมโอเค
โอ้ห้ามพูด
ระวังนิดนึง
ไม่ได้ใช่ไหมเรา
50 วิสุดท้าย
55 วินาทีสุดท้ายค่ะ
50 วินาทีสุดท้ายรีบกดเลยนะจ๊ะ
ใครชอบดื่มกาแฟเป็นประจำอยู่แล้วนะ
ลองดูลองดู
อร่อยจริงมีคนบอกอร่อยจริง
ตัวนี้ อร่อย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 
อร่อยเคยทานมาแล้วมีไหม
ม
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมีเมนต์
คนพิมพ์อยู่ครับแล้วก็ไอ้น้ำเนี่ยวิซีเนี่ยผมบอกเลยว่าชื่นใจนะครับ
เขาบอกกูต้ายังไม่ลดอะไรในตะกร้ากูต้าลดหรือยังเขาบอก
ชื่นใจ
กูต้าเหรอไม่
โทรไม่ทันแล้วเจ๊ไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรละเอาตามไปเลย
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมโทรไปให้
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
เออเอาตามนั้นเลย
เอานี่ก่อนตอนนี้เอากาแฟก่อนกาแฟตอนนี้ไม่แพงเลยนะครับผม300 บาทนะครับ
ได้ 2 กล่อง
ได้ 2 กล่อง
ได้สองกล่องค่ะได้สองกล่อง
แล้วก็ตัวนี้วิซีกดซื้อไปเลยเพื่อนๆเอาไปผสมน้ำกินผมรับรองว่าเย็นชื่นใจอร่อยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ชื่นใจฝากไปฟังเพลงผมชื่อชื่นใจด้วยนะเพลงใหม่
เฮ้ยของเพลงใหม่เหรอ
ไหนลองร้องสิ
ตั้งนิดนึง
ชื่นใจที่ได้ชื่นชมอยู่กับอารมณ์เพลงมันเก่าๆหน่อยชอบ
ดีจังมันเป็นคำสวยนะ
นี่ไอ้ช่วงขายของอยู่เหลือ20 วิมาร้องเพลงเฉยเลย
เอาเร็ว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 หมดเวลา
กด เพื่อนๆ ใคร
มาเจ๊แววเจ๊
แล้ว
กดซื้อได้
แวว
เร็ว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 ช่วยกันกดช่วยกันกด
ช่วยกันกดไป
ช่วยกันกดหน่อยวันนี้มาเปิดตัวนะคะวันนี้มาเปิดตัว
ไอ้ ผมชอบผมดูรู้ว่าผมกดโคตรหลายอย่างจริงมันเหมือนมีมนต์เสน่ห์อะไรไม่รู้เข้ามาดูปุ๊บกูเสียตังค์เยอะเลยกดซื้อนู่นซื้อนี่เต็มไปหมด
รอ อ่ะเดี๋ยวต่อเวลาให้เจเบลโดยการให้พี่ร้องเพลง
ได้
โอ้โ
โอเค
เอ
หเฟี้ยวเลยอ่ะ
อมา
ในวันที่โลกมืดมนแต่กลับมีเธอเป็นแสงสว่างเปรียบเธอเป็นดังคลื่นลมมันช่วยฮีลใจวันที่ลมพัดผ่านชื่นใจที่ได้ชื่นชมบวกกับอารมณ์ที่มันช่วยนำพามีเพียงแค่คุณกับผมพยุงกันไปในทุกทาง
โอ้โห
เพลงโบราณหน่อยแต่ว่ามีเพลงนี้ด้วยก็โยกดิคะพี่ๆนั้นลุกขึ้นมายกซ้ายแล้วพี่มันแรงนะน้องน้องจะซ้อนเปล่าจะคบกับพี่ต้องมีรอยท่อแล้วน้องอะมีเปล่าขึ้นรถมาสิถ้าน้องนั้นอยากซิ่งเจแววไปไหนผมจะไปด้วยไป
เอ อ เออมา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 เลย
เอ้ยดีว่ะ
พี่ชอบร้องเพลงแบบไม่มีคำคล้องจองเหรอ
ครับผมใช่คือร้องไปเรื่อยครับเปิดได้นะครับผมชื่อเพลงก็โยกดิครับนะครับผม
ใน TikTok นะใน TikTok มีนะเพื่อนนะ
อ่ะโอเค
ใน TikTok ในมีหมด
โอเคค่ะหมดเวลาแล้ว
มาสรุปยอดกันดีกว่า
เดี๋ยวผมจะไป
ได้กี่บ้าน
สำเพ็งก่อนละเดี๋ยวคืนนี้ไปสำเพ็งแล้วเจ๊กลับบ้านกี่โมง
ก็เดี๋ยวสัก10 นาทีก็กลับแล้วค่ะ
โอเค
โอ้ยได้ไปทั้งหมดเกือบ400,000เลยนะ
เดี๋ยวดูน้องๆต่อไป ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายับายเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
โชคดีนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ
ขอบใจมากเดี๋ยวไปหา แม่แววนะไปหาพี่แวว
สำเพ็งนะเจ๊แววสำเพ็งนะฝากหน่อยนะ
มาเลย
โอเคเยาวราชก็ได้อยู่ใช่ไหมแต่เดินไกลหน่อยโอเคได้ครับผมขอบคุณครับ
ฝากเลยนะคะ อยู่ค่ะอยู่ตลอด ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่อุดหนุนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดจริงสุดยอดจริง
มา
เก็บเลยลูก
มีเพลงใหม่บ้างไหมออกเพลงใหม่บ้างไหม
มีซื้อไว้3 เพลงแต่ว่ามันมีเพลงผู้ชายอยู่เพลงหนึ่ง
ให้ผมร้องด้วยได้ไหม
หนูหาคนร้องอยู่
อย่าโกหกนะพูดให้จริงๆนะผมพูดจริงนะผมอยากร้อง
ไม่ หาคนร้องอยู่แต่พี่ลองฟังว่าพี่ชอบไหมเดี๋ยวรีแลกซ์แป๊บนึงนะทุกคน
สบาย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 เพื่อนๆตอนนี้อยากฟังเพลงไหนเอา
FC แน็กส่งน้ำมะพร้าวมาให้ครับ
ไม่เกรงใจเขาไม่ได้คือให้
ไม่
ได้มัน
กินจริงเหรอ
ได้เอาขึ้นเหรอครับ
ไม่
ไม่ได้
แต่ผมบอกให้ว่าใครอยากกินน้ำมะพร้าว 100% อันนี้คือผมบอกนะผมไม่ได้อะไรนะแต่ว่าพูดถึงว่าใครอยากกินน้ำมะพร้าว
อ๋อเหรอ
100% เนี่ยลองชิมไม่ต้องพูดเอ่ยอะไรเลยแต่โคตรอร่อยจริง
เหรอของใครอ่ะเพื่อน
รสอร่อย
ของ FC ทำอร่อยน้ำมะพร้าวแท้ 100%
ส่งให้ support เฉยๆครับ
ได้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 เพื่อน
คือ กูกินบ่อยมากอันนี้คือไม่ได้ได้อะไรนะเพื่อนอันนี้คือได้กินอย่างเดียวขอบคุณที่ส่งมาให้จริงมาเรามาร้องเพลงเล่นกันนิดนึงดีกว่า2 วิก็ยังดี
เออ
เดี๋ยวเปิดให้ฟังหน่อย
หอมดีเว้ย
แต่ก่อนร้องเพลงกับเจนนี่กับมาดามฟิน ให้ไปร้องเพลงนะครับ
ที่ไหนเพื่อน
โอ้โหตอนนั้นไปไกลมาก
น้ำมะพร้าวเหรอ
ไปตอนนั้นไปที่ไหนนะโคตรไกลเลยจำไม่ได้ละ
ที่ ภูเก็ตที่ปางช้างนพรัตน์
ไปร้องถึงภูเก็ตอะ
อืม
ที่แบบน้ำช้างอ่ะ
เธอเมื่อทำให้ฉันนั้นฟินเมื่อทำให้กินไม่ได้ นอนไม่หลับเลยรู้ไหม
เธอใช่ไหมเสียงเราเป็นอย่างนี้ตอนนั้นเธอมาทำให้ฉันนั้นหวั่นไหว ข้างใครจึงอยากจะไปกับเธอเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ครับผมขอให้คนดูทางบ้านเจอแต่สิ่งดีนะครับมีความสุขขอให้เจนนี่เนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็รักษาแบบทุกๆอย่างให้อยู่ได้ยาวที่สุดจริงๆขอบคุณที่แบบเป็นเพื่อนๆกันเห็นแบบช่วยกันแบบสุดยอดสุดชีวิตก็คือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นแบบมอบความน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆที่บ้าน
เอออวยพรหน่อย เยี่ยม คุณบูมด้วยคุณบูมด้วย คุณบูมด้วยเออ ให้กำลังใจ กอดพี่บูมหน่อยพี่บูมไม่ได้นอนเลยมา
โอเคโอเคโอเคผมกอดก็ได้ครับ
นี่
เออพี่บูม
ก็เจนนี่หน่อยเจนนี่ไม่ได้นอนยิ่งกว่า
เออก็
แชทมันเยอะหาไม่เจอแต่ว่า
ขอบคุณมากครับผม
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวส่งให้แต่ว่าเป็นเพลงที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเราทำเองเราก็มั่นใจว่ามันดังอ่ะแต่มันเป็นเพลงเหมาะกับผู้ชายให้ผู้หญิงไง
ไหนให้ผมร้องจริงไหมเนี่ย
อ่า
ให้พี่แน็กดีกว่า
ขอบคุณมากครับผม
ส่งให้คุณแน็กเลย
ได้ค่ะ
ไม่แต่เราร้องมีเพลงไหนให้แบบผมแบบว่าให้โอกาสผมได้ไปร้องคู่บ้างไหม
อาจจะเอา featuring คู่งั้นแต่งใหม่เลยดีกว่า
ได้เลยขอบคุณมากครับผม
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
แต่งใหม่เลยเฮ้ยมีกีตาร์จะโชว์ไหมล่ะสัก
จัดไปเพื่อน
โอ้โชว์อะไรไม่ไหวครับตอนนี้ข้อมือเอ็นฉีกครับผม
เพลง โอเค อ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ ผมต้องบอก เจนนี่ขอบคุณมากๆจริงนะครับขอบคุณมากๆครับคุณ
มาบ่อยๆนะพี่
ขอบคุณทุกคน
ไป
ได้แค่อนุญาตให้มาเดี๋ยวมาบ่อยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปทะเลาะกับยามปากซอยก่อนไม่
มาบ่อยๆ